อ่ะ นะฮะ อยู่ที่ร้านนะครับอันนี้มาจากตรังนะฮะมาจากตรังนะครับมาจากตรังนะครับ อันนี้มาจากกรุงเทพ นะฮะแพร่กษานะฮะแถวสมุทรปราการ นะฮะ มึงไปไหนมา
ไปแม่ฮ่องสอนมาครับ
ไปทำอะไร
ผมตกงานจากกรุงเทพแล้วก็ปั่นจักรยานไปแม่ฮ่องสอนไปหาน้าแล้วเขา
แล้วจักรยานมึงไปไหน
พังที่เชียงใหม่ แล้วเดิน
แล้วมึงก็เลยขายเป็นเศษเหล็ก
มันเขาไม่เอาซื้อก็ทิ้งไว้ขยะที่นั่นเลย
อ๋อทิ้งขยะ
<laughs>
แล้วมึงเดินมาจากไหนเนี่ย
เชียงใหม่มาลำพูนลำปางแล้วก็สุโขทัยพิษณุโลกแล้วก็
เอาดีๆเอาดีๆ
จริงครับพี่
มึงเดินมาจากตรงไหน
เดินมาจากเชียงใหม่ครับ
แล้วมึงนั่งรถตรงไหนบ้าง
ยังไม่ได้นั่งรถเลยครับ ขอข้าวข้างทางเขาทางแล้วก็นอนตามป้ายรถเมล์ เดินเดี๋ยวจะเดินกลับกรุงเทพไปหาญาติไปลองไปหางานที่
มึงเป็นคนที่ไหนเนี่ย
นครปฐมครับ
นครปฐม
ใช่ครับ
มาจากไหน เอาดีๆมาจากไหน
ก่อนมาเจอพี่เนี่ย
อ่า
ผมเชียงใหม่ลำพูนลำปางสุโขทัยพิษณุโลกแล้วก็ ลงมาทาง วังทองเนี่ยครับ
อ่า
มาแยกอาเซียนแล้วก็เลี้ยวมาเนี่ยแล้วก็จะเข้าสระบุรีเนี่ย
อ่า
ไปกรุงเทพ เดินมาประมาณ15 วัน <laughs> ครับ
15 วัน แล้วบ้านช่องมึงเป็นคนที่ไหนนะ
ตอนแรกผมอยู่หน้ารามครับ
บ้านช่องเลยบ้านเกิดเลย
บ้าน นครปฐมครับ
บ้านเกิดนครปฐม แล้วยังไงทีนี้
ผมทำงานอยู่หน้ารามแล้วก็มีแฟนอยู่
มึงก็ดูแข็งขันมึงก็ดู
ผมติดกัญชาตอนทำงานร้านเหล้า
ติดกัญชา
<laughs>
อายุเท่าไหร่แล้ว
36ครับ
36ไอ้เหี้ยมึง
ก็เลยผมจะขึ้นไปขายของกับน้ามันมีกัญชาสุกที่นั่นพอไปน้าเขาไม่อยู่แล้วผมก็เลยปั่นจักรยาน
ไปขายของกับน้าที่ไหน
ที่อำเภอขุนยวมที่แม่ฮ่องสอน แต่เขาเลิกขายไปแล้วไม่อยู่
เลิกขายไปแล้ว
<laughs>
แล้วก็เลยจะเดินกลับ
ก็เลยจะกลับมากรุงเทพเพราะว่าที่นั่นมีกัญชามันหาง่ายไง
แล้วทำไมมึงคิดว่าการสูบกัญชาเป็นสิ่งดี
เดี๋ยวนี้มันเสรีผมก็เลยกลับมาสูบ
อ๋อเดี๋ยวนี้มันเสรีก็เลยมาสูบกัญชา
<laughs> ครับ
แล้วทำไมมึงไม่หางานเป็นหลักเป็นแหล่งไว้สัตว์
เนี่ย เดี๋ยวผมจะเข้ากรุงเทพไปหาแล้วพี่
อะ ไอ้เหี้ยแล้วมึงจะมายังไงเนี่ยกี่วันแล้วไม่ได้อาบน้ำมึงพูดตรงๆกี่วันแล้ว
รอบนี้เข็ดแล้ว โอ้ยผมอา บตลอดเลยข้างทาง
อาบจากไหน
อาบสายยางข้างขอเขาอาบขอเขาบ้านเขาอาบอาบไปหมด
ที่ไหน ที่ไหนที่ไหน
ตลอดทางอ่ะ
มึงจะไปขอบ้านเขาอาบใครจะให้มึงอาบไอ้สัตว์
อาบพี่ผมอาบตลอด อาบตลอดทาง
มีบัตรประชาชนบ้าง
มันหายพี่
หาย
ครับ
มึงชื่ออะไร
วิชิตเข็มแดง
วิชิตเข็มแดงพ่อมึงชื่ออะไร
ชื่อประดิษฐ์เข็มแดง
ประดิษฐ์เข็มแดงแม่มึงอ่ะ
แม่พนิดานุสักนาทอง แต่ว่าเขาแยกทางกับผมไปนานแล้วพี่ผมอยู่กับแฟนมีลูกด้วยกันแล้วก็ไม่เจอเขาเลย
แล้วลูกมึงอยู่ไหน
อยู่อ่อนนุชครับ
อ่อนนุช
แฟนเขามีผัวใหม่
แล้วทำไมมึงทำตัวเล่ร่อนไหนสัตว์
ก็รอบนี้มันเชียงใหม่มาก็
มึงเคยติดคุกไหมเอาดีๆคดีอะไร
เคยพี่ ดีรับของโจรครับ
รับของโจร แล้วมึงรับของโจรจริงไหม
จริงครับ
แล้วทำไมไปรับอ่ะ
ไม่รู้นี่
ไม่รู้
วัยรุ่น
<laughs> แล้วมึงจะไปไหนต่อเนี่ย
ไปกรุงเทพครับ สระบุรีแล้วกรุงเทพ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เคยเล่นเฟซเจอ
มึงกินข้าวยัง
กินเมื่อตอนบ่ายครับผมเคยเล่นเฟซเจอ วัวหรือว่าอะไรนี่แหละวัว
เดี๋ยวกูเลี้ยงข้าวมึง
ผมมากครับ
นะเดี๋ยวกูเลี้ยงข้าวแล้วก็ณเวลานี้เนี่ยสภาพมึงไม่มีใครกล้าให้ขึ้นรถด้วยหรอกไอ้สัตว์ มึงต้องอีกยาวไกล
ครับครับครับเข้าใจ
นะ ระยะทางอีกยาวไกลเดี๋ยวกู
ครับ
ส่งค่ารถมึง
ผมพี่ขอบคุณมาก
นะ
ครับ
เดี๋ยวกูส่งค่ารถมึง
ครับ
แล้วโดนคดีอะไรอีกนอกเหนือจากรับของโจรแล้ว
ไม่มี ไม่มีอะครับ มีทำลายทรัพย์ครับ
ทำลายทรัพย์ทำไมทำลายทรัพย์เพราะอะไร
เมาเนี่ยที่ออกงานรอบนี้
อ๋อเมาอ๋อไอ้เหี้ยก็ที่กูไล่ออกล่าสุดก็เมา
เมา
แล้วทำลาย ห้องนอนทำลายข้าวของกูกูก็เพิ่งไล่ออกไป
เหมือนผมเลยพี่
เหมือนผมเลยไอ้สัตว์เหมือนผมเลยเอาไม่เป็นไรเราคงอยู่กันไม่ได้
ผมทำ ลายห้อง
นะ เดี๋ยวกูให้ข้าวมึงกิน
ครับครับ
กูให้ข้าวมึงกินแล้วก็ ไปต่อ
ครับ
โอเคนะ
ครับผม
ชื่ออะไรนะ
ชื่อฮงครับ
ไอ้ฮงไอ้สัตว์ ไป
ครับพี่
เดี๋ยวกูเอาตังค์ให้
ครับพี่ขอให้พี่โชคดีแข็งแรงเจริญเจริญ
ไม่ต้องอวยพรหรอกไอ้สัตว์เอาตัวมึงให้รอดก่อนไอ้เหี้ย
ผมเป็นคนดีแน่พี่
ต่อไปนี้มึงต้องเปลี่ยนตัวเองเป็นคนดีเข้าใจป่ะ
ครับ
เรื่องลักเล็กขโมยน้อยก็ไม่เอา
ครับผม
ตั้งใจทำมาหากิน
ครับ
นะ
ครับผม
เดี๋ยวกูเลี้ยงข้าวมึงแล้วก็เดี๋ยวกู เอาตังค์ติดตัวมาให้มึง
ครับพี่ครับ
เดินทางมาจาก ภาคเหนือมาจากไหนนะ
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่ไอ้สัตว์แดกข้าว
ครับ
กระเป๋าใบเดียวมามีอะไรบ้างกูดูได้บ้าง
กัญชาครับกัญชากับยาเส้นครับ
โอ้ยเหี้ยกลิ่นกัญชาหึงเลยไอ้สัตว์ เอาแดกข้าวเสร็จ คือ เดินมาจากเหนือ นะครับ ผ่านหน้าร้านกูกูก็เลยทักว่าเป็นยังไง เอาแดกข้าวให้มันเสร็จไอ้เหี้ยแล้วก็ เดินทางต่อโดนคดีมา โน่นนี่นั่นนะ คลิปที่แล้วไปย้อนดู กินข้าวให้อิ่ม มึงต้องเดินอีกไกลสัตว์เข้าใจป่ะ
เข้าใจครับพี่
กูให้มึง500
พี่ขอให้โชคดีแข็งแรงเจริญเจริญนะพี่
มึงไม่ต้องอวยพรกูไอ้สัตว์อวยพรให้มึงก่อนเอากินข้าว
ครับ